สวัสดีครับ อยู่กับผมสร้างวัดนะครับ กับช่องบั้งไฟแสน Studio คือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับจะมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ สูตรหางบั้งไฟหกหุนนะครับ หกหุน ท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับ ความยาวลำตัวสี่สิบเซนนะครับ จะมาบอกวิธีเฮ็ดหางกันนะครับ อันนี้คือหางนะครับ ลำตัวสี่สิบเซนใส่หางความยาว หนึ่งเมตรสิบนะครับ เมตรสิบนะครับ เมตรสิบเซนนะครับ เมตรสิบเซน เหลา เสมอนะครับ วัดกลางนะครับคือหาสิบหา เราให้มันได้เสมอนะครับ อันนี้ยังอันนี้ยังหนักหัวนิดนึงนะครับ เหลาห่อเหลาเหลือทองไว้ยังสีนะครับกันไฟ เราให้มันได้เสมอนะครับ ยังบ่ได้นะครับเพราะเราทั้งหัวออกอีกนะครับ วัดกลางนะครับหาที่หาเส้น เกือบจะได้แล้วนะครับ กดออกอีกครับ ได้แล้วนะครับ เสมอแล้วนะครับเราเสมอ มาวัดเขาบังนะครับ หางเม็ดสิบเขาบังอยู่ สิบสามเส้นนะครับ สิบสามเส้นเราขีดไว้นะครับ เอาใส่หนวดกุ้ง หนวดกุ้งความยาว ซ้ำลำโตนะครับ ติดหนวดกุ้งนะครับ เอาฟางมัดไว้ก่อนนะครับ ตอนเขาแต่ง นี่นะครับติดหนวดเขาไปแล้วนะครับ ในในลักษณะนี้ เขาวัดจากกลางนะครับ กลางหาสิบหาเส้นเขาวัดเดินขึ้นมาทางเล่ามันนะครับ อีกแปดเส้นครับ นี่นะครับ กลางคือหาสิบหาเส้นเขาวัดย่นมาหนาแปดเส้นนะครับ ย่นมาหนาแปดเส้น ทวงครับ นี่นะครับ พอวัดมาแปดเส้นปุ๊บ จับบ้างครับ นี่คือหนักปลายนะครับ หนักปลาย หนักปลายเขาเหลาปลายออกครับ ติดหนวดแล้วนะครับ เดินมาแปดเส้น เราเอาเทียละหน่อยนะครับอย่าไปเหลาหลาย เราแล้วสั่งมึงนะครับเราไปเรื่อยๆสั่งมึงเรื่อยๆนะครับ เกือบจะได้แล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ออกอีกนิดนึงนะครับ ลองมึงครับ โอเคนะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เชิดหัว นิดนึงนะครับอันนี้คือพื้นระนาบให้ หางไฟเขานี่ ทางหนวดกุ้งอีก เชิดขึ้นนิดนึงนะครับ เอาไปมัดใส่บั้งไฟได้เลยนะครับนี่ ถือว่าท่วงในมาตรฐานแล้วนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่งหางหกหุนบ่ยากนะครับ มัดใส่บั้งไฟแล้วติดกันไฟประมาณ เจ็ด แผ่นขึ้นไปถึงสิบสามแผ่นนะครับขึ้นอยู่กับว่าบั้งไฟ พี่น้องเผาหน่อยเผาหลายนะครับลองเอาไปปรับใส่บ้างนะครับ นี่คือสูตรหางที่ผมใส่อยู่ประจำนะครับผมจูดมาปีนี้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบั้งนะครับ ยังบ่แพ้นะครับสูตรหางสูตรนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบยังบ่แพ้นะครับมี มีสนะมีจาวนะครับ มีบังหนึ่งเนี่ยบังที่ได้น้อยกว่าหมู่คือบังได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ บังที่ได้หลายที่สุดคือบังได้สองร้อยยี่สิบห้านะครับกับสูตรหางสูตรนี้ครับผมเฮ็ดมาประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบังนะครับในปีนี้ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆซ้ำนี้ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ